รอจังหวะ ให้พร้อมจะได้ดีใจพร้อมๆกันนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ แชมป์อาเซียนครับแชมป์ซูซูกิครับ ครั้งที่6ครับ
เราทำสำเร็จนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยเลยครับ
หลังจากที่ ครั้งที่แล้วครับปี 2018 เราก็เข้าแค่รอบรองชนะเลิศนะครับนี่เป็นความยอดเยี่ยมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ เป็นภาพที่ แฟนบอล
เป็นความสุขต้อนรับปีใหม่พอดีนะครับสำหรับแฟนๆกีฬาแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับเดกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบ็คโรสเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์เอฟซียาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นเทพไทยโอวัลติน
Shopee แอปช้อปปิ้งออนไลน์มิตซูบิชิไทรทันพลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อมเครื่องปรับอากาศไดกินกาแฟพร้อมดื่มโกปิโก้ลัคกี้เดย์การ์นิเยเมนส์แชมพูปิดผมขาวและ True ID Application ครับ
ติดตามรายการกีฬาดีๆการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD ครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมพร้อมกับถ้วยแชมป์ AFF Suzuki ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ